อีกตา ขึ้นท็อปเก้าแสน แผนเดิมไปแหละดีสุดแหละ แผนนี้แม่งคนเล่นกันเยอะด้วยเลยไปเลยนะ เคยเจอป่ะแผนนี้ คนเล่นกันเยอะจัด กำลังฮิตเลยอะ โอ้โหตามเมื่อกี้กูว่าสองรอบอะ เจอแมนยูอีกแล้ว กูจะยิงให้ร้องเลยแมนยูเนี่ย เอ้าสัตว์ไม่มา กูให้มึงชุดแดงไว้ไอ้เหี้ย แมนยูทั้งคู่ชุดแดงเลยโอ้โห แพ้ล่างซ้ำ กูยิงมาเยอะแล้วแพ้ล่างซ้ำเนี่ย กูจะสั่งสอนเลยพวกที่ชอบเล่นแพ้ล่างซ้ำนะ ถ้าชอบเล่นกันจังไอ้ล่างซ้ำเนี่ย บัง บังเบลไว้จบตัวบังเบลตัวเดียวแหละทีมมันไปไม่เป็นหรอก มันมาแพ้ล่างซ้ำเหรอกูว่าแพ้นี้แหละ
Coisinha diferente quando chega num estádio assim.
กูจะยิง แมนยูให้ดูสัตว์ เวลาเจอแมนยูมีพลังวะมึงเคยเป็นไหม
Deste jogo. Manchester
โคตรดังวะ
e Noruega.
โคตรดังแล้ว
E tem jogador que já foi o melhor do mundo aí, Mauro. Kaká.
โอ้ยมันเล่นเป็นซะด้วยไอ้เชี่ยนี่เป็นเนี่ยเจอตัวเป็นงานเลยอะเป็นเล่นละ
Como meio ofensivo moderno,
ซิโก้ซิโก้
bola sem a bola, próximo dos atacantes.
เอ้าซอนเทอร์มิ
E apesar
ยืนมองบอลนะพ่อมึงไอ้ควาย
como você disse, essa elegância. E muita habilidade.
ซื้อมึงมาทำประตูนะไอ้เหี้ย คิดว่ากูเซ็นมึงมาฟรีไง
De bola, bela atuação da defesa, hein?
ค่าตัวมึงไม่ใช่น้อยๆนะไอ้เหี้ย นี่ไงโชว์ โชว์ความแพงหน่อย โชว์ความแพงหน่อย ไอ้สวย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 
Um pequeno contratempo, faltou caprichar na jogada.
แบร์นาโด อุ้ยมึงถอย ลึก เกินไอ้ สัตว์
Uma boa chance com um passe errado, mas segue o jogo, faz parte dele.
สวย สวย
Recebe Bale. Trabalhou bem a posse de bola.
โอ้โหซอน
O zagueiro chegou para afastar o perigo.
อ้าวเมสซี่กูได้บอลอย่างงี้มึงเป็นเรื่องนี่
Tentou mais um drible e acabou sendo.
อุ้ยโหมันชนกู เอ้า อย่าบอกนะมันหลุดอะ โอ้โห
Recebe em boa posição. E ainda
โอ้โหมาแล้วกูมาแล้ว
zero a zero.
กูขอสวนกลับ
Som.
อุ้ยโอ้โหสอนพลิกได้ไง
Que beleza, hein?
ขอแก้ตัว
Para quem será que era o passe?
ขอแก้ตัว
Tenta pro gol.
โอ้ โหเพื่อนมันนึง
Que bola venenosa. Um perigo.
เฮียสวยจัด
De voleio, pena que não pegou do jeito que ele queria.
แต่แม่งไม่ เข้าไง
Chega no corpo e recupera.
สอนกูวิ่งไปแล้วมึงตามทันมันล่ามึงจะเอา เต็มคอดิ
Defesa sensacional de Kahn.
ประตูโกมันใครวะเฮีย เซฟได้ยังไงอ่ะ กูงงเลยมึงเซฟได้ยังไง
Primeiro escanteio da
ปั้นโค้งเข้าประตูแม่งเลย โอ้โหสวยจัด มา แล้วลูกอีดังกูขึ้นมาสูงจัดจิบพายอะ
A Noruega agora
กูไม่ได้สร้างให้มึงขึ้นมาเลยนะไอ้เหี้ย
Geralmente é isso que acontece.
มูเทล่าเป็นเจ็บวะเนี่ย
สอน โดนสไลด์วะ
Estava muito ligado no lance.
เจ็บนานไหม
Ele estava muito ligado no lance.
นาน
มันเจ็บหนักเหรอ
หนักอ๋อโดนนารุม่าทับทับข้าว
ฮะ
โดนนารุม่าทับข้ามูเซล่า
อ๋อประตูแมนซิตี้
เออ
Maicon.
อุ้ยชิบหายละ
Mbappé, totalmente livre na ponta.
โอ้โหกูไม่ได้บังปาเป้ไปด้วยเอ้าโฟดเล่นจากบอลลั่นอีกเหี้ยเกือบโดนไอ้ส้นตีน
Ele tá olhando para a área, o pessoal que está lá no meio tem que se movimentar
คุมโซนอกไว้สัตว์
certa.
กากาเปิ้ลเป็นแม่นหรอก
Tira dali a zaga.
อุ้ยโหดแล้วกูไปส่งบอลให้มันอีก
Pelo alto, com carinho.
เฮ้ย เบล
Pra fora.
โฆษณาไม่คิดถึงกันตรงขับเลย
Se desesperou com a própria sombra, só pode, né?
ไม่ มีให้ดูแล้ว มีอ่ะ
สอนโอ้ยมาแล้วอย่างตอนนี้สอนกูสวนกลับดิ
อุ้ย
อืมไม่ถึง
Equipe ganha o lateral.
ฮะมันข้า
ไอแฟชั่นเบิร์ด
เขาหนาวปะห้องห้องเราเป็นไงอะ
เอ้า
Cara dele já diz tudo, né?
โอ้ไอ้เหี้ยออกเลยนะบอล
Cara dele já diz tudo.
เขาชอบเล่นริมเส้นกันเอาลีลาอีก
Ele passe maravilhoso, né? Facilitou.
เกมแม่งชอบทำมาอย่างเงี้ยไอ้สัสบางทีก็รั่ว
O Gravenberg.
โอ้โหเมสซี่กูโฉบได้เฉย
Estava muito atento no lance.
ใจคืนให้กูนี่ <laughs> กูว่าแล้วมึงต้องส่งให้กูเอาเอาเอารีบเป่าเฮ้ยไอ้เหี้ย
Placar.
จริงงี้นะขยันเป่าไอ้สัส
Estão segurando as pontas.
กูยิงไปสามทีไม่เข้าเลยนะ
Em busca de ideias.
มึงไม่ต้องเปลี่ยนต้องเสียเวลาไอ้สัสเลยกูอยากเล่น
Estamos na metade do jogo e posso confirmar.
แล้ว กูจะล้างแค้นไอ้เหี้ย
Conseguiu dominar a partida.
แต่เมื่อกี้แม่ ง
zero a zero.
พลาดวะเฟนมามึงก็โดนกูยิงเหมือนเดิมอะ
เฮ้ย โอดิเซ่ว่ะ
Apita o árbitro e o segundo tempo começa. A Noruega dominou todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso.
สวย
Para eles,
โฉบได้
notícia é que o time tem toda a segunda etapa para criar mais chances e, enfim, confirmar a vitória.
อุ๊ยสวยสองหนึ่งมิลกูได้บอลจนได้โอ้โห
Mandou.
จับบอลไม่ดี
A Noruega foi que foi.
กูมารีบยิงเลย
Excelente uso dos espaços após a recuperação. Belo contra-ataque.
เฮ้ยต้องจ่ายนะตอนนั้นจะห่วงบอล อย่าห่วงบอล
Posiciona bem na ponta.
โอลิเวอร์คานนี่ว่าโห
Pode chamar de
เหนียวจังนะวะ
catenaccio, medo, retranca, verru em francês. O fato é que tá funcionando direitinho em qualquer língua.
โอ้ยอะไร วะ
Tenta uma bola enfiada.
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าลูกแรก ลูกแรกของมันจนได้ สวยดีกับเบล
É
ลูกแรก
na rede!
กูโดนก้อนนี่กูไม่สิทธิ์แพ้
Marcado o impedimento, confirmado ali pelo assistente.
ประจำเลย โดนก้อนแล้วชอบ แพ้
Às vezes a arbitragem tem que esperar um pouquinho para tomar a decisão, mas quando acerta só dá para bater palma. A torcida pode ficar irritada, mas entendo que eles acertaram.
โอ้ เฮ้ย เชี่ยมันรู้ทางกูเลยวะ
Gostaram muito da marcação.
สอนกูรุดไปแล้วโอ้หลุดอะไรอะ
Kaká.
โอ้ซิโก้เอ้ยซิโก้ มันรออะไรของมันวะ
Tem mais
โอ้โหโดนไปเนี่ย
goleiro.
โอ้โหมันแล้วมันรอด
ใช่
มันรอดไปเอง
Com certeza.
กูอยู่ก็ไม่ยิงกูเชื่อเลยเปลี่ยนใจ
Eles claramente têm velocidade e disposição para fazer estrago no contra-ataque.
หักหลบ กู แย่ง
Agora eu quero ver como o adversário reage, se tem coragem de jogar mais solto ou
สอนข้อบอล
Manda pra frente.
โอ้ ไม่ได้
Já estamos no segundo tempo e ninguém inaugurou o placar.
อืม ไม่ได้ มึงจะไปได้เหรอ
Mudar?
อุ้ย เบล
Pedri.
เชี่ยมันส่ง เขียก่อน
Fez o simples e afastou o perigo.
เฮ้ยมึงเอาทางลูกดูไอ้โก้มึงแปลกๆนะไอ้เชี่ย
Fermin Lopes.
ครึ่งแรกมึงยังดีอยู่เลยมึงเป็นไรไปเนี่ย
Bem o perigo, hein?
เออสวยดิ
Isso é básico, né?
กูช้าง
Se o meio tá esse enrosco todo, joga pelos lados, pelas pontas.
กูช้าง ซอนอุ้ย สวย หนึ่งมันเลสของกู เอาแสดงว่าเบลมันยิงลูกเมื่อกี้ลำหน้าดิ
Que golaço!
ไม่ได้เปิดเสียงฟังเลยไม่รู้
Finalmente o time
มันเลสแรกของกูอะ
Foi a hora certa
การเล่นเบลกูนี่มันจะดาวซันโวประจำรหัสกูมาเนี่ย
decidir se vão continuar a pressão
ไม่สั่นได้ลีลา
não deixar o adversário confortável no jogo ou se
เฮ้ยโดนไวไม่ไม่ชอบนะ
administrar o placar.
ไม่ชอบโดนไววะโทษที
Ele aproveitou o azar do goleiro.
เมสซี่กูก็มงเป็นเฮีย
E saiu pro abraço.
โอ้โหส่งบอลให้กูอย่างงี้
Foi o que aconteceu. A bola
เบล
reboteada para ele, não tinha como errar, só podia fazer o gol.
เอ้ย
A Noruega
สวย
inaugura o marcador.
โอ้โหเมสซี่
Olha, eu até queria ter o salário
มึงไม่ขึ้นสูงๆกันนี่ วะ
desse time dos jogadores também, mas eu não queria estar na pele dele agora.
ส่งกันตัวนี้กูว่าแล้ว
Mas se ele manda os caras pressionarem lá na frente e tomam um gol na saída no contragolpe.
ลิงอัพไปดิ
E se ele manda o time recuar e também leva o gol? Qualquer decisão pode ser um desastre, porque tem muito tempo de jogo ainda.
บังไว้ เฮ้ยเปิดดีซะด้วย เปิดดีซะด้วย
Ação da defesa.
Não tem muito tempo sobrando e quando sobra uma bola é o que aconteceu. Nada.
เฮ้ย
A vez de Pulisic.
มึงมาบ่อยจะได้สัตว์
Entrou rasgando.
นาทีบาปนี้ขยันมุกกูจังเลยนะ เชี่ย ทั้งเกมมึงสู้กูไม่ได้นาทีบาปมึงจะยิงกู
E acabou perdendo a bola. Lançamento na ala. Olha que antecipação, hein?
ค่อยสักลูกเขาว่าโอ้โหลูกเดียวมันน่าเกลียด
O jogo acabou.
ชนะมันไม่ชนะลูกเดียวอะ
Haja atenção.
แต่ก็
No final das contas, as equipes terminaram separadas
ถือว่าติดอันนี้อยู่ ท็อปเก้าแสนได้อยู่
pouquíssima.
ดูนะจะพอไหม ท็อปสิบแต้มโอ้โหท็อปเก้าแสนแล้ววะกูพอใจแล้วกูบอกแค่นี้แล้ววันเนี้ย คุ้มแล้ว ชนะยี่สิบเสมอสิบแพ้สิบเจ็ด อัตราชนะสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่แย่นะ แย่ปะ ไม่แย่นะ ชนะยี่สิบเกมอะ